โอ้คือสิไปหยอดไส้เอาเบดดอกคือภาพไป
พ่อใหญ่อ้วนจะได้ลองบ่เนาะ
เออ
เอามาพอยังอ้วน
เอาให้พ่ออ้วนลองน้ำเนี่ยค่ะ
คิ้วพอยังอ้วน ฝากพี่น้องนะครับเด้อพี่น้องครับรถแห่เสียงวีหกนกพงศกรที่1และหน่วยที่2ตอนนี้หน่วยที่2นุจัดโปรโมชั่นนะครับ10งานแรกนะครับงานละ 25,000 ในระยะทางไม่เกิน150 กิโลฝากพี่น้องไว้นะครับรถแห่หน่วย2รถแห่รถ10 ล้อนะครับ
เราหัวตายบ่ไอเวาแนวลงมักเมียเขา
เฮ้ย
กลัวแล้ว
พ่อเงี้ยอ้วนแม่ลองไหมอีฮานี่ไหม
พี่กูพี่แม่ลอง
พญอ้วนบ่
เออ
ไอ้พอตัวปีรอง
คือนางโซโลอยู่สันน่ะ
ลูกขึ้นแต่ไปเจ้ากระไดอุ้ยเนาะ
ก็เบิ่งสิ้นอยู่
ถือไปเบิ้งเอา
ถอดออก เอาทองเสือไง
ทั้งเถ่าทั้งจือเนื้อเพลงบ่ได้
เอาคือนั่นล่ำเถอะ เอานาลาขึ้นเลย
เราขอตายยังไงโว้ แนวลงมากเมียเขา มันอกเอาในใจ พี่
มันเป็นคุณพ่อวิรพงษ์วงศิลป์
ลานางเอ้ยหัวจะมีไอ้บ่เว้าที่ขอเขา แม่นปานามโอ้ยคนงามโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยหนอโอ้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 ย ลานะ
สวรรค์
โอ้ย
อ่อนเย้านั่น ให้แม่ขอไว้
มึงมาต้องมาขอ
ให้แม่ก็ขอไว้ กันสิขาแม่ตาย ให้ไปขาแม่ไงหนู
เออ
ตอนละกูบาท
กูรอโอกาสนี่มาโดนแล้ว พญายวัวชกมังหัน
ดีแล้วเอารอด อย่าหลุยมาใส่กูกันแล้วกันนะ
มึงจะร้องมันมาเพลงนี่นะ
อย่าหลุยมาใส่กูนะ
สั่งความมาเลย
โอ้ย กูต้องเล่นน้ำบอก
ห้ามอุทธรณ์ได้พร้อม ยอมความมา คือเขาว่า มาเลย
เวียนกลับอย่ามาตกหากูเนาะบัดนี้เนาะ
กัมมุนาวัตตีโลโก
โอ้ยให้แม่ขอไว้ ให้แม่ขอไว้
ก็ต้องมาบายกูนะ
ขอทานน้ำไม่สาก
ก็ต้องมาขอทานว่าไม่ซุ่มคืนเงิน
ฉันสิขาดีดี แม่นไปขา แม่นน้องแจมน้องแจม
ฉันจะเอาจังสัน ฉันบอกขากระตามตาม
เอา เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอาคือว่าขา
ขอบคุณเด้อเด้อค่ะ
ใกล้จะกลับมาเดี๋ยวนี้
ที่เดินมาหาพี่แจม แนมแล้วแนมดีๆ จังไม่รอให้ถุงพลาสติกเนี่ยอาย
ไม่ยังล่ะ
เอาไม้เล่าตดใส่เหมือนเศร้าก็สิได้ ตื่นแล้วจังดมโตน โอ้ เย
โอ่้ย กูเราเงิน
สรุปกันเลยบ่มีผู้ตายจากคน
อีจงมีแห้งซ้ำ
นะ จะไปทองมาเด้อเพ่นี่แล้วมาลองสู้พี่น้องฟังมวลๆแบบตัว
เออเขาจะไปต่อละ
เออ